เมื่อเศรษฐกิจฟื้น พนักงานจะลาออกกันมากขึ้น มีปรากฏการณ์ที่น่าสนใจเกิดขึ้นในสหรัฐตั้งแต่เดือนเมษายน เมื่อเริ่มฟื้นตัวจากโควิด และเศรษฐกิจมีแนวโน้มจะฟื้นตัว ปรากฏการณ์ที่น่าสนใจนี้เรียกว่า The Great Resignation หรือพอจะแปลเป็นไทยแบบฝืนๆได้ว่า การลาออกครั้งมโหฬาร สถิติและข้อมูลต่างๆชี้ว่า พนักงานตามองค์กรต่างๆของสหรัฐได้ลาออกจากงานกันเป็นจำนวนมาก จำนวน 4 ล้านคนในเดือนเมษายน และอีก 3.6 ล้านคนในเดือนพฤษภาคม ข้อมูลของแกลลัปพบว่า48%ของคนทำงานในสหรัฐ กำลังอยู่ระหว่างการหางานใหม่อยู่ นอกจากที่สหรัฐแล้ว ปรากฏการณ์ดังกล่าวก็เกิดขึ้นกับประเทศอื่นๆ ที่ภาวะเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวจากโควิด จากการสอบถามบรรดาพนักงานบริษัทต่างๆ จำนวน 30,000 คนทั่วโลกของ Microsoft พบว่า41%ของผู้ตอบแบบสอบถาม กำลังคิดจะลาออก การศึกษาในลักษณะเดียวกันในอังกฤษและไอร์แลนด์ พบว่า38%วางแผนที่จะลาออกภายในอีก 6 เดือนข้างหน้า เลยเป็นที่สงสัยว่าสำหรับประเทศไทยเมื่อโควิดเริ่มดีขึ้นและเศรษฐกิจเริ่มพลิกฟื้นตัว องค์กรต่างๆในประเทศไทยจะประสบกับปรากฏการณ์เดียวกันหรือไม่ ก็เลยต้องศึกษาต่อไปว่า อะไรคือสาเหตุที่ทำให้พนักงานอยากจะย้ายงานใหม่เมื่อเศรษฐกิจดีขึ้น และพบว่ามาจากสาเหตุหลัก2ประการ ประการแรกมาจากการค้นพบโลกของการทำงานแบบใหม่ที่มาจากโควิด นั่นก็คือ การทำงานจากที่บ้านหรือจากที่อื่นๆ work from home หรือ work from anywhere โควิดทำให้พบว่าโลกของการทำงานนั้นไม่จำเป็นต้องอยู่ในกรอบเดิมของการทำงานในออฟฟิศอีกต่อไป นอกจากนี้ยังพบว่าการทำงานจากที่บ้านไม่ได้ทำให้ประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการทำงานลดลงจากเดิม แถมทำให้ชีวิตมีความยืดหยุ่นและความสุขได้มากขึ้น สามารถสร้างความสมดุลระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัวได้ดีขึ้น มีงานศึกษาหนึ่งที่พบว่าพนักงาน1ใน3จะลาออกเลย ถ้าถูกบังคับให้กลับเข้าทำงานที่สำนักงานตลอดเวลา ไม่สามารถทำงานจากที่บ้าน หรือทำงานแบบผสมผสาน สลับระหว่างทำงานที่บ้านและเข้าออฟฟิศได้อีกต่อไป พนักงานจะรู้สึกว่าการต้องกลับเข้าออฟฟิศตลอดเวลาเหมือนอดีต จะทำให้สิ่งดีๆหลายอย่างที่เกิดขึ้นจากการทำงานที่บ้านหายไป เช่น การได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น การไม่ต้องผจญกับรถติด หรือการได้ออกกำลังกายในระหว่างวันเป็นต้น นอกจากนี้การกลับเข้าออฟฟิศตลอดเวลา ก็ยังนำไปสู่ภาวะที่ไม่น่าพิสมัยแบบเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองในที่ทำงาน การซุบซิบนินทา หรือการที่จะต้องเจอกับเพื่อนร่วมงานที่ไม่ชอบหน้ากันเป็นต้น ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าเมื่อโควิดดีขึ้น และผู้บริหารหลายบริษัทเริ่มประกาศและบังคับให้พนักงานกลับเข้าออฟฟิศ อัตราการลาออกถึงสูงขึ้น สาเหตุประการที่ 2 นอกจากการปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติขององค์กรต่อพนักงานในช่วงสถานการณ์โควิด ช่วงวิกฤตโควิดเป็นโอกาสดีที่พนักงานจะได้รับรู้ว่าเจ้านายตนเองและบริษัทมีความเอาใจใส่ในตัวพนักงานเพียงใด บริษัทใดที่ไม่ได้ดูแลเรื่องสุขภาพความเป็นอยู่ หรือคอยช่วยเหลือพนักงานที่ประสบปัญหา แถมยังทำให้พนักงานต้องมีความเสี่ยงกับการติดเชื้อ บางบริษัทยังคงให้พนักงานเข้าทำงานที่ออฟฟิศทุกวันอยู่ ถึงแม้รัฐบาลจะประกาศให้ work from home เมื่อสถานการณ์ดีขึ้น พนักงานก็จะมองหาโอกาส ที่จะย้ายไปอยู่กับบริษัทที่ดูแลเอาใจใส่พนักงานแทน สรุปคือในช่วงโควิด และเมื่อโควิดเริ่มคลี่คลายนั้น จะเป็นบทพิสูจน์ที่ดีว่าบริษัทใส่ใจในพนักงานอย่างแท้จริงหรือไม่ การไม่ดูแลพนักงาน การบังคับให้เข้าออฟฟิศในช่วงแพร่ระบาด รวมทั้งการเร่งรีบบังคับให้กลับเข้าออฟฟิศเมื่อสถานการณ์ดีขึ้น จึงเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้พนักงานอยากจะลาออก นอกจากนี้ บริษัทที่ไม่คิดจะปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานในอนาคต และคิดว่ารูปแบบการทำงานทุกอย่างจะต้องกลับมาเหมือนเดิม จะต้องเริ่มคิดพิจารณาใหม่ มิฉะนั้นจะเกิดภาวะ Great Resignation กับองค์กรของท่านได้ บทความโดยรองศาสตราจารย์ดร.พสุ เตชรินทร์ คอลัมน์มองมุมใหม่ กรุงเทพธุรกิจออนไลน์